ງຖ່າຍຮູບແລ້ວໃໝ່ບໍ່ແປ້ງ?
ອ່ະ ຍິ້ມ ຍິ້ມ ຍິ້ມ.
ເຫງົາ.
ເບິ່ງ ມັນກົດດອກຈັ່ງໃດນີ້
ເບິ່ງ ໂອ້ຍເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ຮັລໂຫຼ ໂອ້ ຍັງ ຍັງ ໂອ້ຍ. ແນ່ ໄດ້ແລ້ວ ຈະໄດ້ປັ່ນເຂົ້າ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍຢູ່ກັບນ້ອງສຸກສາວລາວໃຕ້ ແລ້ວກໍຊິພາກັນມາພົ່ນເຂົ້າເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ມື້ວານນີ້ກໍໄປຖ່າຍຄລິບ ມື້ຊືນນີ້ກໍໄປຖ່າຍຄລິບ ແຮ <laughs> ເຮົາກໍໄດ້ມາຖ່າຍຄລິບມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງຫຼັງກໍຄືກອງເຂົ້າສາວສຸກເນາະ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເບິດ ຍັງເຂົ້າທີ່ມັນຍັງບໍ່ທັນສຸກ ປະມານ 2 ທິດເນາະ ກໍໜ້າຊິໄດ້ກ່ຽວອີກ. ແຕ່ວ່າຊຸມທີ່ມັນສຸກ ແລ້ວກໍມັນລົ້ມ ຊຸມນ້ຳຖ້ວມນະ ກ່ຽວແລ້ວເບິດແລ້ວທຸກຄົນ. ກໍຢູ່ໃນກອງນີ້ເບິດເນາະ. ເຮົາຊິມາລຸ້ນກັນວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິປັ່ນເຂົ້າໄດ້ຈັກສອບເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍມື້ນີ້ໄດ້ສາວເທ່ງກັບສາວແປ້ງມາພົ່ນເຂົ້າຊ່ອຍ.
ພວກບໍ່ທັນໄດ້ຕື່ນ.
<laughs> ຕອນນີ້ເປັນເວລາປະມານ 9 ໂມງເນາະ ເນາະ 8 9 ໂມງແລ້ວທຸກຄົນ. ເຮົາກິນເຂົ້າເຊົ້າຮຽບຮ້ອຍ. ແມ່ຍາວົງຍັງກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນ ວ່າຊິພາເບິ່ງ. ແຈ້ງຢູ່ບໍ່ໄດ້ເບື້ອງນີ້. ເອົາ ສະບາຍດີກ່ອນ. ເອີ ແຈ້ງຢູ່ ແຈ້ງ. ສາວເທ່ງບໍ່ສະບາຍດີປານໃດ. <laughs> ໄດ້ເພິ່ນມາພົ່ນເຂົ້າຊ່ອຍເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິ
ທີມງານໄປໃສເບິດແຕ່ບາດນີ້.
ໃຜ? ອັນນີ້
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຊິໄດ້ບໍ່ ຈະເບິ່ງແນ່ດ້ານນະເຮັດ
ບໍ່ໄດ້ຊວນອີຕຸກວິນມາເນາະ. <coughs> ຜູ້ສົບມືເພິ່ນສະເພາະວ່າ
ໂອ້ຍ ໄປເຮຍນີ້ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເດ້ນີ້.
ມາສຸກໂລດເດີລະວ່າ. ອັນນີ້ກໍຄືກະສອບທີ່ເຮົາຕຽມມາເນາະທຸກຄົນ. ໄປສຸກໂລດ.
ໂອ້ຍ ໃຈເຢັນ.
ຢ່າພາ ຢ່າພາ. ດຽວມີແປ້ງເລີຍ. ໄດ້ຢູ່ເລີຍ ຢ່າຕີນ. <laughs> ໂອ້ ຄືມັນຊິປີນີ້ແຫຼະ.
ມັນມາເຮັດຫຍັງວະ?
ສຸກແລ້ວໃສ່ເນຍ ຢືນຊຶ້ງຢູ່ <laughs> ຢືນໃຫ້ລົດຢຽບຕີນ ມັນຢືນ
ຂ້ອຍນີ້ກໍຢ້ານເຂົາກິນນະ.
<laughs> ຂ້ອຍຢ້ານເຂົາກິນ ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າກິນມາໂຈະ. ເຮັດແຈ່ວຂົມແຈ່ວບີ ຈະຊິກິນບໍ່ແຫຼະ ຈະຊິກິນ ຢູ່ບ້ານເຮົາກໍສ່ຳບ້ານເຮົານີ້ ເບື້ອງນີ້ຫັ້ນງາມນະ ແປງເບິ່ງຫາ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະໄປກ່ຽວຂ້າວຈັກວ່າ
ກ່ຽວເປັນບໍ່ແຫຼະປະເດັນ.
ບໍ່ວ່າແປງກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ເປັນນີ້ຫົວ.
<laughs> เสียวผ้าว่าไปปาดเอาเขา ห่วงเขาสาวไก่ส้นสิสุกเบิดเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเจ้าของเพิ่นท่านได้มาแต่ปากซอง ทีมงานก็เหงาหงอย <laughs> ขาดสาวไก่ส้นอะไรสิไปเอางัวแล้วมาซอยจุมาแปง <laughs> สาวแปงสิไปเอางัวมาซอยจุเลยพี่น้อง สิกินบ่แปง
จะเอาตัวหน่อยหรือตัวใหญ่
<laughs> สิเอาตัวน้อยหรือตัวใหญ่
เอาบ้านอัดคลิปถ่ายรูปให้นะ
กินซอยจุ กูอยากแต่ว่ากินคำหนึ่งหากแตกออก ฮะ มาอหยังมาปาดงัวนี่บ่ <laughs> ปาดงัวให้ซอยจุ หาดิน TikTok ดิน TikTok เนาะ
เกี่ยวเข้า
มาแก้วขาวด้วยจากเอิญ FC ได้เห็นแบบคือหน้าจะเบิ่งแปลง <laughs> บ้านเฮามากะซ้ำบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
หน้าข่อยอยู่
หน้าข่อยกะตะพูนมา
หน้าข่อยตะพูมาก
<laughs> แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ขี้หมูสาวแปงเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหน้าดอกพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อจะเฮ็ดหยังสาวแปง
นอน
โอ้ยอย่าสู่เอาเพิ่นไปเฮ็ดพันธุ์เด้อพี่น้อง <laughs> อย่าสู่เอาเพิ่นไปทำพันธุ์เบิ่งดิน TikTok กันเนาะ
มีแต่นอน
มีแต่นอนกับนอนแล้วก็นอน
ได้กินกับนอน
อีหยัง ไปหาเด้อบ่คะเราสิให้ซอยจุงัวบ่จ้ะ <laughs> รถติดจักรถ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮายังเดาะทงก่อนกับสาวแปงทีมสาวเทงไว้พู ว้ายกินบักหุ่ง
มันเบิดแบดบ่มันเบิด
เราจะมากินมะรุงสุกนะ อุ้ยอันเดียวเหรอดิ
บนาแบตมัน
บ่สิถ่ายรูปให้ได้บ่ฮะ
มี
ไผล่ะโทรมาหันเบอร์ไผล่ะ
แปงถ่ายรูปแล้วใหม่บ่แปง
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
เหงา
เมื่อมากดดอกจะได้ดีไป
เบิ่งโอ
เป็น้
ยเนาะนี่พี่น้องนี่
ไปจิลินเป็น
เบอร์โทรหาไผ
เออเขาโทรเขามันหับบ่ทัน
พอไทย
หับบ่ทัน
แม่นอันดีนี่ดิ ฮัลโหลโอ้ยัง
โอ้บ่ทัน ไม่เอาใจ
เปิดลำโพงผู้ใดมาจังคัก
แล้วก็ตาม
โอ้ย
เมื่อแล้วบ่เมื่อแล้วบ่
กลัวเซหูแปลกกลัวเซหูก็จะตื่น
สิเมื่อแล้ววะนี่ เกี่ยวอะไรซ้ำนี้นี่
แปลงโทรหาเขาฮัลโหลไผนี่ ฮัลโหลไผ
ยังมาไหน
อุ้ยโทรหาเปลวเอา
เอาหับแล้ว
ฮัลโหล โทรมาบ่
ฮัลโหล เอาก็จะ ขึ้นบ่ได้ แป้ง โอ๊ย มาท่านผู้ชม
สูงสูงเกิน
แม่ ตายแล้ว
นะ
ขึ้น เขาโยนนะบ่ เออ โยนโยน
เรามีหมุดใช่ไหมหัวข่อยบอก บ่มีหมุดใช่หัวข่อยบอก บ่ ครบ
โกงเขาเลยนะ บางข้องขอทำมาพันร้อยให้ง่าย เอา
โอ้ มาเร็ว เอ้ยบ่กล้าอยู่ใกล้เลยนะ ตอนนี้กำลังเบิดไปครึ่งหนึ่งเนาะทุกคน ไหล นั่นไง แล้วก็นี่ไง <laughs> กองจะนุดมือ <laughs> เมื่อยว่าซอเอง บ่จะก่อน
บ่เมื่อย
อยากกินน้ำแก้หวย
กินน้ำแก้ควย
แป้ง อีแป้ง สู้ ยังอีกครึ่งหนึ่งทุกคน โอ้ยมันเอายังมาอ่างกัน ไม่แน่เขาว่าแนว มันเป็นบาป มันเอามันก็แก้สมือ กระมืออะไรนี่ การด่า สมมือแคมเป็นแคม เอาสมมือมาให้กันแหน 3 6 9 12 15 18 22
จะไล่60กับบ่ได้หัวใจ
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 49 50 51 52 53 54
เจ้า
50 54สอบค่ะท่านผู้ชม แม่นบ่55บ่เออ55เด้เนาะ55สอบนะท่านผู้เบิ่ง 55แล้วก็รวมทั้งตัวก่อนอีกเนาะทุกคนเฮาพ่นได้ก็ประมาณ 60 นี่แหละ
สามเลยเพื่อน
เสร็จเรียบร้อย
พิษกันก็บอกคือย้อนน้ำมันนี่ได้เด้อ
น้ำมันอันนี้บ่
ไม่ได้ปรุงอะไรจักสอบ
ได้เขา50ปลายพี่น้องเอ้ย 50
หน่อยเนาะ
52 บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมได้
หน่อย เขามันน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย หนึ่ง แน่ได้แล้ว โอ้ คานมันจะจูกับซีเมนต์น่ะนะ อิหยังเกาะ ปลาสแปงจากโซ่กะนี่ที่แปง ขอสุกผู้เดียว นั่นเนาะพี่น้อง
น้ำบานเด้อพี่น้อง
กิน
ได้เข้า50สอบ
ค่ะ50สอบพี่น้องแต่ละปีได้จักสอบ
ได้200
แต่ละปีเพิ่นได้200พูดพี่น้องเอ้ยปีนี้เพิ่น
ย่างบ่ได้ก็180หน้าทงนี่
เพิ่นยังอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
ย่างก็10ปลายนี่แหละพี่น้อง
ยังของ10ปลายสอบพี่น้องเอ้ย
แน่
หน้าอันนี้บ่
ขอสิให้เพิ่น10สอบ
อันนั้นเนาะ
แถวคุณเนาะไป
หลังจากที่พ่นเขาแล้วเขาก็สิต้มไก่ปิ้งไก่ได้ปิ้งไก่
ก็อ่าน 70โจะ
ปิ้งไก่ 10 โต เช้าแปงก็เช้าเถงกินอยู่ดินี่พี่น้อง
ใต้กองของมันก็เป็นตะไดเนาะ
ไก่ตีพี่น้องเอ้ย
ไก่ตีพ่อใหญ่ละ
ทั้งมันบ่มีมากัน
อู้จะเป็นอีหยังเนาะหยั่วๆมานั่งก่อนพี่น้องเอ้ยแจกพี่น้องผู้ใดอยากได้ไก่ตี ทางหาซาซุกได้เด้อพี่น้องเด้อส่งหัวเรือน
กินได้น้ำแดงหั่น
น้ำแดงน้ำมันเด้อน้ำมัน
ใจด้วยแน่เวลาเขาขี่จัง
ตอนนายบางอย่างเนี่ยนะตอนนั้นถ่ายคลิปเบาจนน้ำลายแห้งพี่น้องเอ้ยบ่ได้จับ
ลืมจับ
ลืมจับถ่ายวิดีโอ
บ่พิษมือกองนึง
ตากล้องนี่แหละ
ตากล้อง
ได้เท่าไร60รวมแล้ว
แล้วบ่ดาวเดี๋ยวไปกอดไว้คนเดียวเนาะ
เมื่อยแห้งพี่น้อง
เอาน้ำแข็งใส่ก่อน
เบิดสภาพ
นี่ไก่พี่น้องเอ้ยเอามาต้มกินมานี่ผู้มาแนกมึงนะเฮาก็ซอย ไก่ตัวนี้แล้วต้มให้เทงกิน
ซุก
เอิ้นไก่ไก่ยังกินบ่พี่น้องสิปิ้งสุกิน
นี่เขาบ่ได้เอิ้นไก่
เปิดยัง
เขาเอิ้นลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบมาซื้อไปตะเพง
เอามานะน้ำแข็ง
ตับให้หิวไปหาเอือบ่อนหั่นดิ
อุ้ย
โอ้
ตาย
โอ๊ยแม่
มันตัวเองไปบ่อยากเฮ็ด
เขาก็บ่ขายนะ
มาเฮ็ดบ่เป็นบ่
เจ็บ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 
บีบคอมันตายโดดแบงแล้วว่าตัวละแสนมันตาย
น้อย
บีบคอ
ไก่ข่อยพิการข่อยเตะหอดคอเจ้าพุ่นนะ
ทนาย บีบคอไก่ตี
ตายไปซะเอะ
อันนี้มันหองตัวแรงอย่างนี้แต่อีตูนมัน
บ่ได้บีบนึงจับ
ปิดคลิปปิดคลิปก่อน เฮาสิปิดคลิปแล้วพี่น้องเนาะคลิปเฮาหลายนาทีละ เขาก็คือเว้าในราย50กว่าสอบแล้วก็60ทั้งตอนที่สาวสุขพ่นดอกทำอิฐเนาะ แล้วก็ยังเขาบ่ทันได้สุกอีกประมาณจักไห้พอ
สี่ให้ห้าให้
ยัง 4-5ไห้เนาะพี่น้องเดี๋ยวก็ประมาณหลายวันเนี่ยจังสิได้ลงมาเกี่ยวอีก
แต่มันสิชุกหรือบ่มันหัวกระถอก
นั่นแหละมันหัวกระถอกเนาะพี่น้อง
บ่มีน้ำ
แล้วก็เขาที่น้ำท่วมเฮาก็เสียไปหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เกี่ยวเอามันตาย ก็เบิดเท่านี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิ จบเพียงส่ำนี้เนาะ ขอบคุณขอบใจพี่น้อง FC ที่คอยเป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เขา 50 ปลาย
Subscribe มันก็อันเดียวกันเนาะ <laughs> กดกระดิ่งนะพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจสาวสุข ต่อไปนะพี่น้องบ๊ายบาย
บ่จักให้ค่ารถเขา